อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นเรื่องใหม่เนาะ อันนี้คือมันจะไม่มีในหนังสือนะคะ มันเป็นเรื่องที่ครูอะเสริมให้เนาะ คือเธอก็ต้องรู้ด้วยเนาะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวของนักเรียนนะคะ เพราะเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้ามาหมดแล้วนะคะ อ่าทีนี้มาดูนะคะ เขาบอกว่า อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ก่อนที่ว่ามันจะทำงานได้นะคะ หรือเปิดติดอะไรเงี้ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบพลังงานในรูปแบบอื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาตั้งแต่ตอนป .สาม เนาะนักเรียนน่าจะเอ่อพอคุ้นเคยกับเนื้อหามาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้อ่ะมาดูอันแรก อ่ะมาดูนะคะการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานแสง อ่ะแสง ทีนี้นักเรียนนึกถึงอะไรบ้างที่เป็นพลังงานแสง ก็คือหลอดไฟถูกไหมหลอดไฟเนี่ยจะมีพวกหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะคะ หลอดตะเกียบนี่เนาะ ทีนี้การที่นะคะเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟก็คือกระแสไฟฟ้ามันจะยังไม่ได้ไหลแบบครบวงจรเนาะ มันก็คือไฟหลอดไฟเนี่ยมันจะไม่ติดถูกไหม แต่ถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟเมื่อไหร่นะคะ มันจะทำให้หลอดไฟเนี่ยติดเนาะ อันนี้เป็นการแปรเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ทีนี้หลอดไฟผู้ที่คิดค้นก็คือโทมัสเอดิสันเนาะนักเรียนจำไว้เลยนะ ได้ผลิตหลอดไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหลอดที่เป็นไส้ก็คือมันจะมีแบบอ่าแตกขึ้นมาแบบนี้อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าไส้หลอดเนาะอ่าใส่แบบนี้อ่าไส้หลอดอ่ะไอ้ไส้หลอดตัวนี้แหละนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เนี่ยดวงแบบนี้ค่ะ สว่างเนาะมันเป็นการแปรเปลี่ยนและเรียบร้อยนะคะไปการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนอ่านึกถึงอะไร พลังงานความร้อนก็คืออ่าอุปกรณ์ก็คือพวกเตารีดหม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้า กาต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เตาไฟฟ้า แล้วก็เตาหมูกระทะที่นักเรียนเอามากินหมูกระทะกันเนาะ ทีนี้การที่อยู่ดีๆเราจะนำไฟฟ้ามาทำเป็นพลังงานความร้อนเลยไม่ได้ การที่จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อนได้ก็คือมันจะต้องมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ยผ่านขดลวดที่เป็นตัวนำไฟฟ้าจำได้ไหมว่าตัวนำไฟฟ้าเนี่ยอ่ามันมีอะไรบ้างก็คือพวกเงินถูกไหมคะ อ่า ทองแดง อ่า มันจะมีถ้าถ้าเกิดมันเป็นอุปกรณ์ที่เสียแล้วเนาะ เราสามารถแกะออกมาดูได้ ว่ามันจะมีพวกนี้ค่ะที่เป็นตัวนำไฟฟ้าอยู่นะคะ ซึ่งมันจะได้รับการประกอบแล้วเรียบร้อย ทีนี้ความร้อนนะคะจะเป็นความร้อนที่ค่อนข้างสูง เมื่อเวลาเราจับไปแล้วนะคะ คือนักเรียนจะรู้สึกได้เลยว่ามันร้อน นั่นแหละคือการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนักเรียนจำแค่นี้ง่ายๆพอนะคะ ทีนี้ ไอ้ความร้อนตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างอ่ะอย่างเช่นเตารีดถูกไหม ทำให้ ผ้าเนี่ยเรียบถูกปะ อ่ะ ถ้าเตารีดร้อนเนี่ยทำให้ผ้าเรียบได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นหม้อหุงข้าวล่ะ อ่าแปรเปลี่ยนจากอ่าเนี่ยเวลาเราเอาข้าวสารเนาะที่ยังไม่ได้ปรุงสุกนะ ก็คือ เอาไป คือสาวสาวข้าวก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาไปตั้งเนาะทีนี้พลังงานความร้อนมันจะแผ่อยู่บริเวณด้านล่าง ถูกไหมอ่ามันจะแผ่อยู่ด้านล่างแต่เรามองไม่เห็นขดลวดหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันจะได้รับการประกอบแล้วทีนี้พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บ นะคะการแผ่ความร้อนมันจะแผ่ ออกไปทั่วบริเวณนี้เลยอ่ามันจะแผ่ออกไป นะคะ มันจะทำให้ข้าวที่มันยังเป็นข้าวสารอยู่ นะคะ มันยังไม่สามารถรับประทานได้เนาะ แต่ทีนี้พอมันได้รับความร้อนแล้วนะคะจากข้าวสารมันจะกลายไปเป็นข้าวสวยหรือข้าวสุกที่เรากินนั่นเองนะคะ ต่อไป การเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้เป็นพลังงานกล พลังงานกล หรืออุปกรณ์ที่ใช้มอเตอร์อ่า อะไรบ้างที่ใช้มอเตอร์ ก็คือ เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น เครื่องดูดฝุ่นพัดลมเครื่องซักผ้าเครื่องปั่นน้ำผลไม้แล้วก็มีอุปกรณ์ช่างอีกอันหนึ่ง อ่า มันคือสว่านไฟฟ้านะคะเอาไว้เจาะ ไม้เจาะอะไรพวกนี้เนาะทีนี้ พลังงานกลเนี่ยนะคะจะอาศัยหลักการเหนี่ยวนำ แม่เหล็กไฟฟ้าด้วยอุปกรณ์อ่าเมื่อกี้ที่ครูบอกไปก็คืออ่าตัวมอเตอร์เป็นตัวทำอะไรคะควบคุม ถูกไหมอ่ะนึกถึง อ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ง่ายๆเครื่องปั่นน้ำผลไม้ เวลานักเรียนกดปุ่มปุ๊บ มันจะเกิดการสั่นถูกไหมคะแล้วก็ ปั่นให้มันละเอียด อ่ะนี่แหละคือมอเตอร์มันได้รับการทำงานแล้ว อ่าเหมือนกันเครื่องซักผ้าเวลาเราเสียบปลั๊กกดปุ่มมันก็จะหมุนทำความสะอาดผ้าเราถูกปะ พัดลมเหมือนกันเวลาเสียบปลั๊กมันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วแต่เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะเครื่องดูดฝุ่นเหมือนกันเมื่อเวลาเราเสียบปลั๊กปุ๊บและทำให้เปิดสวิตช์เครื่องปุ่ม ของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันก็จะดูดสิ่งสกปรกเข้าไปนะคะนั่นแหละทุกอย่างเลยคือมอเตอร์มันได้รับการทำงานแล้วเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อนะคะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนเป็นพลังงาน เสียงอ่ะทีนี้ การเปลี่ยนพลังงานเสียงเปลี่ยนมาได้ยังไง ก็คือ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานเสียงก็คือทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้ามีเสียงขึ้นมา อ่ะมีอะไรบ้างเครื่องรับวิทยุเครื่องบันทึกเสียงเครื่องขยายเสียงโทรทัศน์คอมพิวเตอร์อ่ะมีเสียงหมดถูกไหม ทีนี้ถ้ามันไม่มีเสียงล่ะ ถ้าไม่มีเสียงนักเรียนก็จะ ไม่สามารถนะคะรับรู้ได้เลยว่าการอธิบายหรือการที่จะดูการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยมีแค่ภาพอย่างเดียว ไม่มีเสียงบรรยายออกมา เราก็จะไม่เข้าใจในเนื้อหาถูกไหมเหมือนตอนนี้ค่ะที่เวลาอัดคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยครูก็จะต้องสอดแทรกเสียงเข้าไปในการอธิบาย นะคะคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันก็คือเวลาเราจะดู YouTube ถูกไหมมันก็ต้องมีเสียงอธิบายหรือบรรยายออกมานะคะแล้วก็วิทยุอ่าเวลาจะฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย เวลาอย่างแบบเอ่อคนคนสูงอายุเนาะอยู่บ้านเขาก็จะชอบฟังเพลงฟังข่าวอ่าถ้าไม่งั้นถ้ามันไม่มีเสียงคือเขาก็จะไม่ได้ยินเลยว่า คือเขาอธิบายอะไรพูดอะไรนะคะก็คืออะไรก็ได้ที่มันมีเสียงจัดอยู่ในพลังงานเสียงทั้งหมดทีนี้ มีอยู่ตัวหนึ่ง อ่ะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เธอใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะแต่มันไม่ได้จัดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจัดเป็นเครื่องมือสื่อสาร อ่ะเขาเรียกว่าเครื่องมือ อ่ะเครื่องมือสื่อสาร อ่ะอันนี้ก็มีเสียงเพราะว่าเวลาเธอคุยกับเพื่อนคุยกับผู้ปกครองเนาะมันก็จะต้องมีเสียงตอบโต้กันออกมาถ้าไม่งั้น เราจะไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไรนะคะแต่ไม่ได้จัดอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าดอกอันเนี้ยคือเพิ่มเติมให้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนอยู่แล้วนะคะก็คือ ให้นักเรียนอะเออดูคลิปเนาะแล้วก็ทบทวนเนื้อหา เพราะว่ามันไม่ได้มีในหนังสือ แต่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ เพราะว่าครูจะต้องเสริมให้เธอ เพราะว่าในหนังสือมันไม่มีนะคะ ทีนี้ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เนาะแล้วก็คลิปวิดีโอต่อๆไป เพราะว่ามันจะมีการสอบเก็บคะแนนอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานส่งนะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ